ครับสวัสดีครับผมนายมนเทียนวรังสีครับตำแหน่งสัตวแพทย์ชำนาญงานนะครับด่านกักกันสัตว์นครราชสีมานะครับผมจบจากโรงเรียนสัตวแพทย์นะครับกรมปศุสัตว์พญาไทนะครับรุ่นที่51นะครับ ครับตลอดอายุการรับราชการของผมนะครับ39 ปีนะครับผมอยู่กับสายงานด่านกักกันสัตว์ตลอดนะครับตั้งแต่ต้นยันเกษียณนะครับ ครั้งแรกนะครับที่บรรจุทำงานนะครับเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2528 นะครับตำแหน่งสัตวแพทย์ 2 กองควบคุมโรคระบาดนะครับ ก็ไปปฏิบัติหน้าที่นะครับอยู่ที่ด่านห้วยยางนะครับหรือว่าปัจจุบันก็คือด่านประจวบคีรีขันธ์นะครับอยู่ 1 ปีนะครับก็ย้ายมาดำรงตำแหน่งสัตวแพทย์ 2 นะครับที่ด่านกักกันสัตว์บันไดม้านะครับ หรือเรียกว่าด่านกักกันสัตว์นครราชสีมานะครับ9 ปีนะครับแล้วก็ย้ายไปดำรงตำแหน่งสัตวแพทย์ 4 นะครับที่ด่านกักกันสัตว์โคกพลีนะครับปัจจุบันก็คือด่านลพบุรีนะครับอีก 4 ปี นะครับหลังจากนั้นนะครับก็ย้ายไป ด่านกักกันสัตว์สลกบาทนะครับเพื่อไปลงตำแหน่งสัตวแพทย์ 5 นะครับอยู่สลกบาทอีก 4 ปีนะครับก็ ย้ายมาที่ด่านนครนายกนะครับ1 ปี นะครับหลังจากนั้นนะครับก็ย้ายมา ที่ด่านสแกราชนะครับ สถานสแกราชตอนนี้ก็ยุบรวมกับด่านกักกันสัตว์นครราชสีมานะครับก็อยู่ที่นี่ตั้งแต่ปี 2554 จนถึงปัจจุบันนะครับ ครับตลอดระยะเวลา 39 ปีนะครับที่ผมปฏิบัติงานอยู่สายด่านกักกันสัตว์นะครับก็มีความภูมิใจนะครับที่ได้รับใช้นะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่สำเร็จลุล่วงไปได้หลายอย่างนะครับ ซึ่งทีมงานที่ดีนะครับมีทีมงานที่ดีนะครับที่ช่วยเหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้บังคับบัญชานะครับหรือว่าทีมงานนะครับ ครับก็โอกาสนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับความรักความเมตตานะครับที่ ได้รับจากผู้บังคับบัญชาทุกท่านนะครับ ขอบคุณนะครับ มิตรภาพที่ดีจากพี่ๆน้องๆกองสารวัตรนะครับของเรานะครับ ก่อนที่จะจบ คลิปนี้นะครับ ผมอยากจะนำเสนอให้ข้อคิดดีๆนะครับ กับน้องๆนะครับที่จะเกษียณนะครับ ก็ให้มีการวางแผนการใช้ชีวิตที่ดีนะครับ ก่อนที่จะเกษียณนะครับ มีการออมเงินนะครับ ไม่สร้างหนี้นะครับ วางแผนการใช้ชีวิตหลังเกษียณ ครับสำหรับของผมนะครับ หลังจากเกษียณแล้วนะครับ ผมก็จะพักอยู่ที่ปากช่องนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ ครับผมก็วางแผนในการใช้ชีวิตของผมไว้นะครับ ผมก็ทำรีสอร์ทนะครับ รีสอร์ทที่ปากช่องนะครับมัสซีรีสอร์ทนะครับ แล้วก็ ร้านซักอบรีด24 ชั่วโมงนะครับ ถ้าผ่านมาปากช่องนะครับ ก็แวะหากันได้นะครับ บ้านผมรีสอร์ทก็อยู่ติดใกล้กับด่านนะครับ